ซื้ออะไรนะ
ซื้อน้ำท่อม
สวัสดีครับ นี่เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านครับ รอครับจากเสร็จสิ้นแล้วครับ10 วัน10 วันใช่ไหมมงวันนี้ เจอเป็นไงบ้างครับโดนเขาด่าเละเลย <laughs> โดนด่าทุกวันครับ ได้กี่เที่ยวครับวันนี้
10ครับ
ได้11เธอ
12ครับ
เนี่ยถุยมั่ว
12
ครับ แล้วก็ จอดรอครับกำลังกลับบ้านครับ ขออภัยในบางลีลาครับ รถวิ่งกับดินนะมันก็ฝุ่นธรรมดานะ แสงยามเย็นครับ นี่ก็กำลังจอดรอกันครับ รอเวลาครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้ว พรุ่งนี้เราจะไปลุยไหนกันต่อครับ ฮะรู้ไหม
จอดดีกว่าครับ
จอดครับจอดแล้วครับหมดงานแล้วหากถ้าได้มีสนใจถมที่นะครับติดต่อได้นะครับ ขุดสระถมที่ครับราคา บริการแบบมิตรภาพครับแต่แค่คิดตังค์ครับ